สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ขอต้อนรับเข้าสู่ More Than Books ช่วงแนะนำหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัย ที่มีความพิเศษมากกว่าหนังสือทั่วไป ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถอ่านให้ลูกฟังได้ และยังต่อยอดเป็นกิจกรรมที่สนุกสนุกได้อีกมากมาย เพื่อให้ลูกซึมซับภาษาอังกฤษและเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างเป็นธรรมชาติและมีความสุขสำหรับคลิปนี้หนังสือที่จะมาแนะนำเป็นสารานุกรมภาพสำหรับเด็ก สร้างสรรค์ด้วยเทคนิค Lift-the-Flap เหมาะสำหรับลูกน้อยตั้งแต่วัย สาม ขวบขึ้นไปจนถึงระดับประถมต้นเลยค่ะ ฝนขอแนะนำสองเล่มนะคะ คือ Learn About Animals และ Red Yellow Blue จะเห็นว่ารูปเล่มทั้งสองเล่มนี้ ใหญ่เกือบเท่าขนาด เอ สี่ ภาพประกอบข้างในชัดเจน สีสันสดใส ตัวเล่มทำจากกระดาษแข็ง ลูกน้อยสามารถที่จะเปิดดูได้บ่อยเท่าที่ต้องการ แผ่นแฟลปมีรอยปรุช่วยให้ลูกน้อยสามารถเปิดดูได้ง่าย เรามาดูเล่มแรกกันนะคะ เล่มนี้เกี่ยวกับเรื่อง animals จะมีสัตว์มากมายหลายชนิดให้เด็กๆได้ทำความรู้จัก โดยจะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ดังนี้ค่ะ คู่แรกเราจะเจอกับสัตว์ในฟาร์ม ตามด้วยสัตว์ป่า แล้วก็สัตว์ทะเล แล้วก็มาพบกับสัตว์ป่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สัตว์ที่อาศัยอยู่ริมหนองน้ำ ภายในเล่มจะมีคำศัพท์และคำอธิบายเกี่ยวกับสัตว์แต่ละชนิดกำกับอยู่ใกล้กับภาพนะคะ ส่วนตำแหน่งที่มีแผ่นแฟลปเมื่อเปิดดูก็จะเห็นภาพที่ซ่อนอยู่ใต้นั้น ซึ่งภาพนั้นจะมีความเชื่อมโยงกับภาพหลักในหน้าหนังสือ ที่เด็กๆจะสามารถเชื่อมโยงได้เอง เช่นเมื่อเรา flip the flap ตรงภาพไก่ก็จะเห็นภาพไข่ในกระทะ หรือตรงภาพตัวลามาสก็จะเห็นถุงมือที่เรียกว่า mittens นอกจากนั้นยังมีคำอธิบายใต้ภาพแฟลปด้วย ซึ่งล้วนเป็นข้อมูลที่ช่วยเพิ่มพูนความรู้ให้กับเด็กๆ และยังเป็นข้อมูลที่น่าทึ่งอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องในหนังสือกันนะคะ เราจะมีแผ่นแฟลปตรงนี้ที่มีข้อความอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีรูปภาพอย่างเช่นภาพไก่ ก็จะมีคำศัพท์กำกับไว้ว่า chickens แล้วก็จะมีคำอธิบายธรรมชาติของไก่หรือธรรมชาติของสัตว์ตัวนั้นๆ สำหรับเด็กเล็กคุณพ่อคุณแม่อาจจะแนะนำแค่คำศัพท์อย่างเดียว แต่ถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อย คุณพ่อคุณแม่อาจจะชวนเขาอ่านข้อความนี้หรือว่าเล่าให้ลูกฟังก็ได้ Honey bees ดูซิว่ามีอะไรเกี่ยวกับ honey bees บ้าง เปิดมาก็จะเจอรูปขวดน้ำผึ้งแล้วก็ผึ้งหนึ่งตัว พร้อมกับข้อมูลที่บอกว่า It takes eight hundred sixty-five hard-working bees to produce a jar of honey แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่อๆไป แล้วก็พูดคุยกับลูกถึงสัตว์ชนิดต่างๆ แล้วก็บอกข้อมูลต่างๆให้ลูกฟัง หรือว่าอาจจะชวนเขานับจำนวนหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับสัตว์ที่เขาสนใจก็ได้ค่ะส่วนอีกเล่มหนึ่งนะคะ เล่มนี้ก็เป็นเรื่องของสี Red Yellow Blue ก็คือแม่สีทั้งสามสี ซึ่งคำศัพท์เกี่ยวกับสีเนี่ยเด็กก่อนวัยเรียนส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็รู้จักสีเหล่านี้ได้ เราจะเริ่มต้นจากแม่สีนะคะ ก็คือสีแดง สีเหลือง จากนั้นก็จะเป็นการเอาแม่สีมาผสมสีกันเป็นสีส้ม สีเขียว แล้วก็สีม่วง การแนะนำสีหนึ่งสี หนังสือเล่มนี้จะใช้พื้นที่สองหน้านะคะ เพื่อให้เด็กๆได้เห็นความหลากหลายของสิ่งรอบตัวตามสีนั้นๆ เช่นสีแดงก็จะมี ladybug barn และ strawberry ส่วนปริศนาที่อยู่ใต้แผ่นแฟลปจะมีทั้งชวนเด็กๆนับจำนวน เช่นคำว่า star How many little stars are there? แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ชวนลูกนับจำนวนไปด้วยกันนะคะ one two three four five six หรืออาจจะมีการบอกข้อมูลเกี่ยวกับภาพนั้นๆ เช่น bee Bees make the honey แล้วก็จะจบด้วยสี black and white หนังสือที่ใช้เทคนิค Lift-the-Flap จะช่วยให้เด็กที่มีความสนใจสั้นอยู่กับหนังสือได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยพัฒนาทักษะเรื่องของการคาดคะเน การคิดวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้สามารถนำไปใช้ได้อย่างหลากหลายนะคะ ถ้าหากอ่านซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้งแล้ว คุณพ่อคุณแม่อาจใช้เป็นเกมฝึกความจำ เช่นให้ลูกบอกว่าใต้แผ่นแฟลปคือรูปอะไร หรือบอกว่าในแต่ละหน้ามีสัตว์อะไรบ้าง หนังสือทั้งสองเล่มนี้นะคะ จะทำให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่ รู้สึกสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับหนังสือแนวความรู้ ที่เขาจะไม่รู้สึกว่าถูกยัดเยียดข้อมูลจนเกินไป เพราะเทคนิคและภาพประกอบจะช่วยตรึงความสนใจของเขาได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาจะสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขและเต็มศักยภาพ เมื่อคุณพ่อคุณแม่ได้เปิดหนังสือและอ่านไปพร้อมๆกับเขานะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กสองภาษาพ่อแม่สอนได้ง่ายนิดเดียว ขอให้มีความสุขและสนุกกับการอ่านนิทานกับลูกนะคะ แล้วกลับมาพบกับ More Than Books ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ